พวกคุณสองคนก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วทำไมยังต้องติดต่อกันอีก ลูกเต้าก็ไม่ได้มีด้วยกันสักหน่อย นี่ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมตัดขาดกับมัน ฉันจะเป็นฝ่ายไปเอง นิตามักจะเอะอะโวยวายแบบนี้ทุกครั้ง เมื่อมนทิราเมียเก่าของสามีเธอโทรมาหา นิตากับต้อม ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน คบหากันได้1 ปีก็แต่งงาน จดทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้กำลังวางแผนที่จะมีทายาท หากแต่ว่าปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อเมียเก่าของต้อมที่เลิกรากันไปแล้ว เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตคู่ของพวกเขา ปัญหากวนใจเหล่านี้จะไม่มี ถ้าหากต้อมซึ่งเป็นคนกลาง จะจัดการขั้นเด็ดขาดเสียที ไม่เอาหน่านิตา นี่คุณเป็นคนคิดมากตั้งแต่ตอนไหนกันนะ เรื่องของมนทิราเนี่ย เธอก็แค่โทรมาปรึกษาปัญหาชีวิต ตอนนี้เธออยู่ตัวคนเดียว ผมกับเธอเลิกกันก็ไม่ได้เกลียดกันเสียหน่อย ทำไมจะติดต่อกันไม่ได้ล่ะ ด้วยนิตาพอจะรู้ว่าทำไมตอนนี้มนทิราถึงได้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของสามีเธอตอนนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่ามนทิราอยากจะได้เขาคืน เรื่องนี้นิตาไม่ได้คิดไปเอง ก่อนหน้านี้ได้เคยเจอมนทิรา เธอก็ประกาศกร้าวกับนิตาว่าจะขอเอาต้อมกลับคืนไป ถึงแม้นิตาจะเคยยื่นคำขาดให้กับต้อมหลายครั้งแล้วเรื่องของมนทิรา แต่ว่าเขาก็ทำเป็นหูทวนลม ไม่ยอมเด็ดขาด เพราะลึกๆในใจของเขาก็ยังคงมีมนทิราอยู่ แต่เขาเองก็รู้ดีว่าทุกอย่างมันย้อนคืนไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว จึงอยากจะเก็บเธอไว้ในรูปแบบของกัลยาณมิตร โดยที่เขาเองไม่รู้ว่าความรู้สึกแย่ๆ มันได้กัดกร่อนจิตใจของนิตาภริยาใหม่ของเขาลงไปทุกวัน นี่เธอเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะต้อม ว้าแย่จัง แบบนี้มนก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกันสินะ งั้นเราสองคนเลิกติดต่อกันก็ได้นะคะ เพื่อความสบายใจของเมียคุณ มนทิราพยายามทำตัวเองให้ดูเป็นคนดีในสายตาของต้อม เพราะทุกสิ่งที่เธอทำไปด้วยอยากจะได้เขากลับคืนมา ตอนมีอยู่ไม่เคยรักษา แต่พอเลิกรากันไป เธอก็พบว่าไม่มีใครดีกับเธอเหมือนต้อมอีกแล้ว มนทิราจึงพยายามเข้ามาแทรกกลางระหว่างคนสองคน เพราะเธอรู้ดีว่าตอนนี้นิตาเมียใหม่ของต้อมเริ่มจะหมดความอดทนแล้ว เธอจะดูเป็นคนดีในสายตาของเขา ส่วนนิตาจะกลายเป็นนางร้ายไปในทันที
จะให้ผมเลิกติดต่อกับคุณได้ยังไงละมน ผมไม่เห็นเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นเลยนะ
ปล่อยให้นิตาบ้าไปคนเดียวเถอะ เดี๋ยวเหนื่อยคงหายบ้าไปเอง มนทิราแอบยิ้มด้วยความสะใจ ที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ ต้อมเองก็กำลังเบื่อกับความขี้หึงของนิตาเขาให้แล้ว งั้นเที่ยงนี้เราสองคนไปกินข้าวร้านเดิมที่เราเคยไปบ่อยๆได้ไหมคะ ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันน่ะคุณจำร้านนั้นได้ไหม พอดีว่ามนมีปัญหาจะปรึกษาคุณอีกแล้วอะค่ะ ในทุกๆวัน มนทิราจะหาทางแย่งเวลาของเขามาจากนิตา วันละนิดวันละหน่อย ทั้งมนทิราและต้อม ทั้งสองคนยังคงทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน จึงทำให้เป็นการยากพอสมควร หากต้อมจะตัดขาดจากมนทิราไปเลย ถ้าหากว่าเป็นเที่ยงนี้คงไม่ได้นะมน พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของนิตา แต่ว่าเย็นนี้เธอลางานไม่ได้น่ะ ว่างแต่ตอนเที่ยง ก็เลยว่าจะพาเธอไปกินข้าวด้วยกันสักหน่อย ต้อมปฏิเสธมนทิราไป เพราะไม่สามารถให้เวลาเธอช่วงนี้ได้จริงๆ มนทิราเริ่มตีหน้าเศร้าทันที แล้วปั้นน้ำเป็นตัว เล่าเรื่องที่มันไม่จริงให้ต้อมฟัง เพื่อเปลี่ยนใจเขา อุ๊ย วันนี้วันเกิดของเมียคุณเหรอคะ มนฝากความยินดีด้วยนะ ว่าแต่เธอคงไม่ต้องการคำยินดีจากมนแน่เลย เพราะเธอค่อนข้างอคติกับมน แต่มนก็เข้าใจนะคะ คือว่าเรื่องที่มนจะปรึกษาก็เป็นเรื่องของแม่มนนั่นแหละ กับอาการป่วยเรื้อรัง มนเองก็ไม่รู้จะปรึกษาใครแล้ว ช่วงนี้ถ้าว่างก็ต้องไปเยี่ยมท่านบ่อยๆค่ะ ต้องทำหน้าที่ลูกที่ดี คุณไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ค่อยคุยกันเรื่องนี้ งั้นมนขอตัวไปทำงานก่อนนะ มนทิราทำเหมือนจะเข้าใจ และไม่เซาซีเขาให้รำคาญ เธอแค่พยายามปั่นแล้วดูผลลัพธ์สวยๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้มากมาย นิตาพร้อมแล้วนะคะ รีบมารับเลย เดี๋ยวต้องเข้างานบ่ายสอง นี่อุตส่าห์ขอลาหัวหน้าได้นะคะเนี่ย ครับที่รัก ผมกำลังจะเดินไปที่รถแล้วนะ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน รักคุณนะ ต้อมวางสายกับนิตาแล้ว เขาก็รีบเร่งฝีเท้าเดินไปที่รถ แต่ในขณะที่ขับรถออกจากบริษัทได้เพียงนิดเดียว เขาก็สังเกตเห็นมนทิราที่กำลังเดินอยู่ข้างถนน ท่ามกลางแดดร้อนจ้า เขาจำได้ว่าเธอไม่ค่อยถูกกับแสงแดดสักเท่าไหร่ เพราะตอนอยู่ด้วยกัน หากโดนแดดแรงจัดนานๆ เธอก็ถึงขั้นเป็นลมเป็นแล้งไปเลยทีเดียว อ้าวมน นี่คุณจะเดินไปไหน แล้วรถคุณล่ะ มนว่าจะออกไปหาข้าวกินนะคะ แต่พอดีรถสตาร์ทไม่ติด ก็เลยต้องเดินแบบนี้แหละ นี่คุณก็รู้ว่าร้านข้าวแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนของมนทิราที่อยากจะทำลายงานวันเกิดของนิตาให้ราบคาบ ด้วยการสร้างสถานการณ์ทุกอย่างให้ต้อมสงสารเธอ ทั้งๆที่เขากำลังจะไปกินข้าวกับภรรยาของเขาเอง คุณรีบไปเถอะค่ะไม่ต้องห่วงฉันหรอก ภรรยาคุณรออยู่ เดี๋ยวไปช้าเธอก็จะงอนอีก มนทิราแซงทำเป็นเข้าใจในตัวชายหนุ่ม ไม่ได้สิ คุณยิ่งโดนแดดไม่ค่อยได้อยู่ด้วย ผมจะปล่อยให้คุณเดินไปหาข้าวกินเองแบบนี้ได้ยังไง ต้อมคิดหาทางออกได้แล้ว แต่วิธีนี้อาจไม่ค่อยถูกใจภรรยาของเขามากนัก ผมว่าคุณขึ้นมาบนรถเถอะ แล้วไปกินข้าวด้วยกัน วันนี้วันเกิดของนิตาเขาพอดี ถือซะว่าไปร่วมกินข้าวฉลองด้วยกันนะ เมื่อมนทิราได้รับคำเชิญขนาดนี้แล้ว มีหรือที่เธอจะปฏิเสธเขาได้ลงคอ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนิตา เธอนี่แหละที่จะทำให้งานวันเกิดนี้สนุกขึ้นอีกเป็นกอง มนทิรารีบขึ้นนั่งเบาะด้านหน้าคู่กับคนขับอย่างใจเย็น ทางด้านต้อมเองก็คิดว่า เดี๋ยวถ้านิตาขึ้นรถ มนทิราก็คงจะย้ายไปนั่งเบาะด้านหลังเองตามมารยาท ทำไมมาช้าจังเลยคะ ฉันรอนานแล้วนะ นิตาพูดแบบเซ็งๆ ที่ต้อมมารับเธอช้า เพราะเธอจะมีเวลาไปกินข้าวกับเขาแค่2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะได้ตอบอะไรกลับมา มนทิราก็ลดกระจกลงมาทักทายนิตาอย่างผู้ชนะ ที่ต้อมเขามารับเธอช้าก็เป็นเพราะฉันเองแหละ อย่าไปว่าเขาเลยนะจ๊ะ ทันทีที่นิตาเห็นมนทิรานั่งอยู่บนรถของเธอกับสามี เธอก็โกรธขึ้นมาทันที นี่มันอะไรกันคะต้อม ทำไมเมียเก่าคุณถึงมานั่งในรถของเราแบบนี้ นิตาถามสามีด้วยสายตาดุดัน เธอคาดหวังว่าจะได้รับคำตอบที่สมเหตุสมผลจากเขา คือแบบนี้นะนิตา ใจเย็นๆก่อน รถมนเขาเสีย แล้วผมก็เจอเขาเดินอยู่ข้างถนนเพื่อออกไปหาข้าวกิน คุณก็รู้ว่าแถวบริษัทของผมมีร้านอาหารให้เลือกกินไม่เยอะ อีกอย่างมนเขาก็โดนแดดแรงๆไม่ได้น่ะ ผมก็เลยตัดสินใจชวนเขามากินข้าวกับเรา แต่วันนี้วันเกิดฉันนะ มันควรมีแค่เราสองคน หรือไม่ก็คนในครอบครัว แต่คุณดันพาเยนี่มาด้วย คุณทำแบบนี้ทำไม นิตาเดือดดาลไม่ยอมรับฟังเหตุผลใดๆจากต้อม อุ๊ยตายแล้วคุณนิตาอย่าโมโหไปเลยสิคะ เอาล่ะเอาล่ะ ฉันนั่งแท็กซี่กลับดีกว่า เดี๋ยวค่อยสั่งข้าวมากินที่ออฟฟิศ เรื่องเล็กนิดเดียวอย่าโกรธสิคะ ผู้ชายเขาไม่ชอบนะ มนทิราพยายามจะพูดยั่วโมโหนิตา เพื่อให้เธอดูร้ายในสายตาของสามีอย่างต้อม ไม่ต้องหรอกมน ผมพาคุณมาคุณก็ต้องกลับกับผม อย่าทำแบบนี้ได้ไหมนิตา มันดูไม่ค่อยมีมารยาทเลยนะ เราสองคนก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว คุณจะกลัวอะไร ยิ่งต้อมออกโรงกางปีกปกป้องมนทิราแบบนี้ ยิ่งทำให้เธอสาแก่ใจมากยิ่งขึ้น งั้นคุณต้องเลือกมา จะเลิกกับฉันหรือว่าจะเลิกติดต่อกับมัน นิตายื่นคำขาดกับต้อม ให้เขาเลือกทางใดทางหนึ่ง เพราะตอนนี้เธอเองก็ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว กับการที่ต้องทนเห็นสามียังคงติดต่อกับภรรยาเก่าแบบนี้ และนิตาเองก็รู้ดีว่ามนทิราต้องการอะไรจากเธอ
คุณไม่มีเหตุผลเลยนะนิตา ผมจะเลือกได้ยังไงล่ะ คุณก็เป็นเมียของผม มนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แถมเรายังต้องทำงานร่วมกันอีก
ต้อมมองไม่เห็นหนทางที่จะเลือกข้าง เขาไม่สามารถทำได้จริงๆ นิตามองหน้าสามี น้ำตาแห่งความน้อยใจอาบไหลแก้มแดงๆของเธอ เพ่งมองคนทั้งสองนั้นอยู่พักหนึ่ง แล้วนิตาก็ตัดสินใจเดินเข้าที่ทำงานไปอย่างไม่แยแส นิตาเดี๋ยวสิ แล้วข้าวเที่ยงของเราล่ะ วันนี้วันเกิดคุณนะ ต่อให้ต้อมร้องตะโกนอย่างไร นิตาก็ไม่คิดที่จะหันกลับมามองเขา เอายังไงดีล่ะคะเนี่ย คุณนิตาเธอคงโกรธคุณแล้ว ฉันขอโทษนะคะต้อม เป็นความผิดของฉันเอง มนทิรายังคงมันยาสาไถต่อไป ต้อมส่ายหน้าแล้วเดินขึ้นรถของเขา ขับออกไปอย่างรวดเร็ว ในมื้อเที่ยงของวันนี้ แทนที่เขาจะได้นั่งกินข้าวอย่างมีความสุขกับภรรยา แต่ว่าเขากลับต้องมานั่งกินข้าวกับมนทิราแทน ฉันขอโทษนะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ ฉันขอให้คุณนิตาหายโกรธคุณเร็วๆนะ มนทิรายื่นมือไปบีบมือของต้อมเบาๆ คล้ายเป็นการปลอบใจ แต่สายตาของเธอมันกลับยั่วยวนเขาเสียนี่ ต้อมมองหน้ามนทิราแล้วค่อยๆดึงมือออกช้าๆ
คุณไม่ผิดหรอกกินข้าวเถอะ เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อ
สิ่งที่นิตายื่นคำขาดมาว่าให้เขาเลือกระหว่างเธอกับมนทิรา ต้อมครุ่นคิดอยู่นานว่าเขาควรจะทำยังไงเพื่อจบปัญหาที่คาราคาซังนี้ หากไม่เช่นนั้น ชีวิตรักของเขาและนิตาเองก็คงต้องจบลงอย่างแน่นอน มนทิราอยากได้ต้อมกลับคืนไป ทั้งๆที่ตอนอยู่ด้วยกัน เธอเองก็ไม่เคยเห็นค่าของเขา แต่พอเห็นเขามีความสุขอยู่กับหญิงอื่น ก็ทำให้เธอรู้สึกอิจฉา เพราะว่าเขาเคยเป็นของเธอมาก่อน ปัญหานี้ต้องได้รับการแก้ไขหรือหาทางออกโดยด่วน เพราะในค่ำคืนของวันนั้น นิตาเองเธอก็ไม่ได้กลับบ้านที่อยู่กับต้อม แต่เธอกลับไปหาพ่อและแม่ เพื่อจะไปนอนค้างกับท่าน ความเจ็บปวดใจในวันนี้ มันทำให้เธอไม่สามารถทนมองหน้าเขาต่อไปได้ ในเมื่อเธอให้เขาเลือกแต่เขาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนิตาคิดว่าเธอจะเป็นคนเลือกเอง ต้อมเองเมื่อกลับถึงบ้านก็ต้องพบกับความว่างเปล่า เมื่อเขาไม่เห็นภรรยาที่แสนดีของเขาอยู่ภายในบ้านเลย ทุกอย่างมืดมิด เขารู้ได้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ต้อมค่อยๆหย่อนก้น นั่งลงเอนกายบนโซฟาอย่างเหนื่อยล้า เขาครุ่นคิดอยู่นาน ต้องชั่งใจว่าการเลือกครั้งนี้มันจะคุ้มหรือไม่ เพราะคนหนึ่งก็เป็นภรรยาที่แสนดี ส่วนอีกคนก็เมียเก่าที่เคยผ่านอะไรด้วยกันมามาก ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม ต้อมยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา กดเบอร์ของภรรยาแต่ก็ไม่มีคนรับสาย จนมีสายหนึ่งดังสวนเข้ามา ครับคุณแม่ ต้อมเหรอลูก นิตาเขามาที่บ้านของแม่นะ นี่ทะเลาะกันหนักเลยเหรอ มารีบมาปรับความเข้าใจกันซะ อย่าทำให้คนอื่นต้องมาทำให้ผิดใจกันเลย เพราะถ้าหากต้อมยังรักและต้องการลูกสาวของแม่อยู่ ต้อมต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะ แม่ของนิตาโทรเข้ามาหาต้อม ด้วยไม่อยากให้คนทั้งสองต้องผิดใจกันไปมากกว่านี้ หรือถ้าแม้แต่ต้อมจะเลือกมนทิราก็ควรมาเคลียร์กับนิตาให้จบๆเสียก่อน ชายหนุ่มวางสายจากแม่เมียไปแล้ว เขาก็เหลือบไปมองรูปแต่งงานของเขากับนิตา ก่อนหน้านี้เคยวาดหวังกันเอาไว้ว่าจะสร้างครอบครัวดีๆ มีลูกด้วยกันสักสองคน อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า เมื่อนึกถึงตอนนี้ ต้อมก็รีบขับรถออกจากบ้าน จุดหมายของเขาคือบ้านของพ่อตาแม่ยายนั่นเอง เมื่อต้อมมาถึงก็พบว่านิตานั่งร้องไห้อยู่กับพ่อตาแม่ยายของเขา เมื่อเธอเห็นหน้าเขาก็เบือนหน้าหนีด้วยความน้อยใจ เอาละเอาละพ่อตัวดีเข้ามาละ พ่อกับแม่ก็ไม่ขอวุ่นวายอะไรด้วยหรอกนะ แต่ฟังพ่อนะต้อม คนเราแต่งงานอยู่กินกันแล้ว ก็ควรทำทุกอย่างให้มันชัดเจนและเด็ดขาด ไม่ใช่จิตใจโลเลให้คนอื่นเขามาทำลายครอบครัวที่ร่วมกันสร้างมา ตกลงกันเอาเองก็แล้วกันนะลูก แม่กับพ่อขอตัวก่อนนะ นิตาก็เหมือนกัน ใช้เหตุผลคุยกันนะลูก พ่อกับแม่ก็ช่วยได้เท่านี้ล่ะ
ผมขอโทษนะนิตา ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง
ต้อมเป็นฝ่ายเอ่ยคำขอโทษ เพราะเขาก็รู้ตัวว่าผิดจริงๆ ที่ปล่อยให้มนทิราเข้ามาล้ำเส้นกับชีวิตคู่ของพวกเขา ก็เป็นอย่างที่ฉันบอกคุณนั่นแหละ คุณต้องเลือกระหว่างฉันกับเมียเก่าของคุณ
ผมตัดสินใจแล้ว ยังไงผมก็ต้องเลือกคุณนะนิตา ผมจะไปเลือกคนอื่นได้ยังไง จากนี้ไปผมจะติดต่อกับมนทิราเพียงแค่เรื่องงานเท่านั้น ส่วนเรื่องส่วนตัวอย่างอื่น ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยว แต่ถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกไม่สบายใจ ผมคิดว่าจะลาออกจากที่นี่แล้วหางานใหม่ทำ ผมรู้ตัวแล้วว่าผมผิดจริงๆ คุณยกโทษให้ผมนะนิตา
สิ่งที่ต้อมตัดสินใจและเลือกนั้น มันทำให้นิตารู้สึกดีขึ้นมากๆ ตอนนี้ชายหนุ่มดูแคร์ความรู้สึกของเธอ และเขาเองก็ไม่อยากจะเสียเธอไปจริงๆ นิตาและต้อมจับมือกันไว้อย่างเหนียวแน่น และพวกเขาทั้งสองคนก็จะรักกันให้มากขึ้น จะไม่มีช่องว่างให้ใครเข้ามาแทรกได้อีก